สวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ลำเพลิน Official นะครับ บรรยากาศตอนเช้าครับเมื่อคืนฝนตกครับพี่น้อง เมื่อคืนฝนตกซ้ำแสะแซมแสะแซมแสะจะหอยน้ำเสามับครับ โอ้ยจะเป็นนอนคักนอนนอนหลับดีครับพี่น้องเมื่อคืน นี่ออกมาให้มานะครับมาบ้านเขาครับ มาบ้านสามเขาครับเป็น บ้านเขาหลายคนพี่น้องมานี่หลงสนกันครับบ่เกิดครับบ่บ่เกิดครับบ่ได้หว่านเลย เป็นเรื่อง <laughs> เดี๋ยวมาหว่านสามครับ หว่านสามหมอก็จะเอาขาดครับพี่น้อง พี่น้องไปเบิ่ง อันนี้หน้าอีกธงหนึ่งครับ หน้าอีกธงหนึ่งอยู่ อีกบ้านนี่ครับ อันนั้นเป็นสำนักงานครับพี่น้อง นะครับ ที่พี่น้องเห็นอยู่นะครับเห็นไหมพี่น้อง เออนะครับขึ้นโดมนะครับนะครับ คุณครับ อันนั้นจะเป็นโดมสาวน้อยนะครับโดมซ้อมลำเพลินเรานะครับโดมสาวน้อยเพลินแพงพี่น้องเห็นไหมครับคุณครับ ทูบให้พี่น้องเบิ้งครับ อยู่ฝากทางโค้งครับ ตรงเสาไฟแรงสูงนะครับนะเสาไฟแรงสูงนะครับ เสาไฟแรงสูงก็สิมานี่ครับพี่น้อง นี่นะครับเสาไฟแรงสูง จากพูนก็จะมานี่ครับ มาขางหน้านี่นะครับ นี่ครับเป็นเวิ้งเลยครับนี่ครับ ที่ว่าเขาบ่ <laughs> บ่มันบ่เกิดได้พี่น้อง <laughs> บ่ได้วานเลยครับ ไปครับ เด็กเขาขาดผู้ละอันครับพี่น้อง ขาดผู้ละอันครับ เขาครับ บ้านก่อนแล้วนะเย็ด บ้านบางๆเราจังขาดเราก็จังบ้านอีกรอบนึงเราก็จังขาดอีกรอบนึงเปรียวเลย พี่น้องเขากำลังเกิดครับ พอท้ายคุ้มหยาวะเนี่ย คุ้มหยาวะ เออน่ะมาไว้วันนี้บ้านเราคุ้มเลยเหรอ ครับพี่น้อง เอา ระวังก่อน เดี๋ยวมีคลองเดียวครับหน้าทงนี้มีมีหนึ่งมีคลองเดียวนะครับ อยู่ตรงหามวัดครับพี่น้อง คลองนี้ก็สี่ไร่ครับ จากค่าแดงๆมากๆเลยครับพี่น้อง อืดไปดีครับ พูดครับฮอด ขาวๆฮอดหันนะครับพี่น้อง นะ โอ้โดมสาวหน่อยพี่น้อง โดมซ้อมลำเพลินของเรานะครับ <coughs> ว่าไม่ใช่เสียงเล่าบ้านจะสงกรานต์มันตี โอ้ เขาพ่อใหญ่ครับสงกรานต์แล้วเล่าบ้านเลยเด้ครับพี่น้องนั่นให้นะครับ ข้างเทิงนะครับเขียวแล้วครับเพราะว่า อันนี้เป็นหน้าคุมกูมูครับ มันคุมเขาต้องฝ่าเฮ็ดกวนมูครับเพราะว่าได้ลาฝนตกน้ำมากครับมันไหลลงหนีหมดครับ มาจากในหมู่หมู่น้ำมันขันล้นห่วยมากคือไหลลงมาหน้าผมหมดเลยครับเลยไหลลงมาหนีหมดครับ อืม สามเขาอันนี้หน้าพ่อลุงครับอยู่ข้างๆ อยู่ข้างกันครับหน้าคนละ สี่ไรคือกันครับ ขาดตัว ว่านกจิกกินเอาขาดเกี้ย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  ทำมาขาดเกี้ยนกมากินหมดแล้ว โอ้บรรยากาศดีขนาดนี้ครับพี่น้อง เอา อากาศทั้งทีสูมือสูมือเด้อทั้งทีได้ เฮ็ดเวียกบ่ฮ้อนครับ อ่ะ อีเป็นอยู่บ่ได้ถือบักจกมาเดี๋ยวงอเดี๋ยวไปถือบักจกกัน เปิดได้นี่เปิดได้นี่
ไหลไปเรื่อยได้มันจังว่าบุญแค่เดียว ค่อยไหลไปเรื่อยแล้วก็แก้มากไหลไป
เอ้ยอันนี้กวดมาดิเป็นห้องมาดิ
มันมันมันบวกหน่อยเลยเห็นเป็นทอง
อันนี้ก็บวกไปเห็นห้องกันนั่น นี่ไปบ่มูนี่
ไป มูนี่ว่าไปกับทางว่ามันมันเกิดก่อนมันเกิดตามอยู่
เหยียดน้ำอยู่
ไปไหล มูนี่มันเนี่ยมันเกิดน้ำมาไปน้ำน้ำว่าตั้งนั้นดอกไอ้เกียรฝนตกตัวเนี่ยวันไปเลย บานเลยมันจะเกิดเองมันติดกินต้นกินตมอยู่ก็ต้องไปขวดมันดอก
เห็นบ่
แม่น
เนี่ยพี่น้อง
บานโลด
พุ่นที่ไม่ฮอดพุ่นเด้อพุ่นน่ะ
พูดเรื่องวัดแล้วมัน เป็นแผน บานโลดน้ำว่าจอยใจอยู่น่ะมันตกมันก็แบบมาเพื่อติดถึงเอาล่ะ
นี่เขามันเลียข้างๆนะมูนี่นี่น้ำคู่นี่ว่านเลยนี่ จางมัน
พวกกันแท้
แม่นนะ
บ้านเนี่ยฮะ
มัน มันจังบ่พังคู่บ่พังมันติดเข่ารถ
บ้านโลดมันลมอยู่ไหม
เอาพี่น้อง สิไปเปียงน้ำครับพูดครับน้ำมาแล้วครับทั้งพุ่นพี่น้อง
คนทางคนมันน้ำไหล
น้ำไหลทั้งพุ่นใช่ไหมน้ำลงมาพุ่นสิไปเปียงออกเอา ขอบคุณครับพี่น้อง
เอ้ย
น้ำให้นี่ก็ลงมาพี่ครับน้ำฟังพุ่นก็ลงมานี่ลงมานี่พี่น้องลงไปนี่ครับ <coughs> ลงมานี่ลงไปพุ่นครับออกหน้าโดมเลยครับพุ่นครับโอ้ออกหน้าโดมเลยครับบ่ น้ำหอดน้ำหนามากขึ้นไหลขามหน้าโดมเลยครับ น้ำไปแล้วพี่แล้วพี่น้อง ขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมชมแล้วกดไลค์กดแชร์ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า